เขามีโปรโมชั่นถึงวันที่ 31 มีนาคมนะคะทุกคน ก็คือโปรโมชั่นนี้ก็คืออยู่ที่ 555 บาทนะคะ ก็คือเขาจะมีอาหารให้เลือก 5 หมวด ก็คือจะมีหมวดปลา ปลาก็จะเป็นปลากระพงนะคะ ก็คือปลากระพงทอด ปลากระพงนึ่งมะนาวอะไรประมาณนี้ค่ะ เราก็เลือกได้หนึ่งอย่าง แล้วก็เมนูที่ 2 ก็จะเป็นพวกผัด ผัดก็คือจะเป็นผัดทะเล ผัดฉ่า ผัดกะเพราอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลือกได้หนึ่งอย่างเหมือนกัน แล้วก็หมวดที่ 3 ก็จะเป็นของทานเล่น ก็จะมีอีกหมวดนึงก็คือจะเป็นพวกน้ำเป็นต้มยำ น้ำข้นน้ำใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีหมวดที่ 5 ก็จะเป็นน้ำดื่มแล้วก็ข้าวเปล่า ก็คือเราสามารถเลือกได้หมวดละ 1 อย่างนะคะ ทุกคนก็อยู่ที่ 555 บาทนะคะ ถ้าไม่พอก็คือสามารถ สั่งในเมนูนี้ได้เลย